งูดาวนอนก็บ่ได้เลยมันฮ้อนมันหนาวเย็นจนสั่นบอก
โอ้ ตี 4:47 นาที ตี 4:47 นาทีได้
อืม
ขึ้นมาหมดมาเนาะ เป็นไดบ่ได้พันยังบ่ คืนนี่
บ่ได้พัดเลยแต่ว่า
บ่ตีอีกเนาะนอนเมื่อคืน้
โอ
มิดนี่ผ่านศูนย์ยังบ่ทันตื่นผ่านศูนย์
อันศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ้าวตื่นมาหมดทีมงานเฮาเนาะ
แจกเนาะ
เอาตื่นมาหมดพี่น้องมันถือว่า5 โมงอย่างเราสิไปลัดเสาเลยนี่ตี 4:46 47 นาทีเลย นี่ เริ่มเลยเนาะ ยังแจ้ยังออกไปเนาะ
จะแจ้งก่อนแล้ว5 โมงก่อน
5 โมงกันเนาะ เฮาก็สองคืนยังบ่มานพี่น้องเมื่อจากทีมงานเฮาได้เฮายังบ่มาน <laughs> หากินบ่เก่งเนาะหรือว่าเจ้าถิ่นเจ้าทานบ่ทันลึงบ่ แล้วเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าโอ้ย มอจากมาแต่ไสบ่ให้มันดอกก็มีเนาะ
ใช่ก็
เจ้ายังบ่มาหลายเถื่อ
ว่าสันสิทายหายมื้อนี้แล้วเนาะ
ให้มื้อนี้เด้อ ให้ก็ดีใจบ่ให้ก็บ่เป็นหยังดอกโอกาสหน้าอีกเนาะเพิ่นให้เพิ่นอย่าเพิ่นจื้อเด้ <laughs> ฮักเพิ่นเด้โอ้ฮักบ่ ลมหมดคืนลม
ลำแห้ง
เห็นบ่พี่น้องแจ้งออกแจ้งออกเฮายางมา มีคนยังนอนอยู่ด่าน จัก ในพาดมาคือกัน บ่กล้าไปหาเขาหรอก เขาสิรอตอนนี้เองบัดนี้ เด้ จักเขาหวังดีบ่หวังดีญาติกัน เพราะเขาเลาะมาคนเดียว เขาสิเลาะตาม ด่านลงไปเลยเขาก็บังให้พี่น้องเอ้ย เขามากเนอะเจอ เขานอนเขาก็เรียกเขา คือเป็นนายพรานต่างถิ่นเขาบ่กล้าเข้าไปหาเขา ไกลกันจึงนี่ เขาสิเลาะไปกกให้เนาะเขาสิไปได้กกให้แหละ เขาใส่เลาะบ่ได้ดอกมันล่มแห้ง ไกลกัน เอามากกให้เลยไปหน่อยมัน กกให้ เอาขึ้นมานั่งเนี่ยนะมันยังมืดอยู่ ไกลกันหลายแล้ว นี่ก็ตัวหนึ่งเหมือนกัน เสียงไก่ป่ากันไม่ต้อง เสียงไก่กัน มันบอกเขาเนาะเขานั่งอยู่นี่แหละ เขานั่งอยู่เนี่ยมันบอกเขา มันล้ม เขาจะคอยเลาะไปต่อแล้วเลาะลงลุม แล้วยินเสียงนายพรานเป็นไอ้บ้านหนึ่ง ก็ให้นกเป่าสูงเรียบอยู่ เขา มันบ่คันเนาะ จะไกลไปเนาะเฮาเลาะมาฮอดด้านถาดทับอ้าตัวลืม ลัดมาบ่เจอนี่ยังบุญอยู่เฮาแต่ก่อนเฮามาแล้วในเมื่อก่อน เป็นด้านถาด โอ้ ลัดมาจากนี้ออกมาจากนี้โอ้ยลบได้ลบคืนอีกบาดเลย ด้านถาดตัวนึงอีก เลาะไปแล้วโอ้ย จะมาถึงด่านถาดคือเก่า เฮ้ย บ่เฮ็ดหยังเลยไก่ป่า2-3 โตบ่ทันมันตลอด ไก่ป่าน่ะ
เอ้ยฟันเห็ดบดให้ไปนำอยู่นี่ สองโตเป็นยอง
ไก่ป่าได้
อืม
อัดใส่ นี่ซ้ำกงใหม่ดำๆนี่ก็ยิง
คนแต่คนเห็นแต่คน คนทะลุผู้พาย
สักขยุ่งโค้งเข่งบ่ตาย
บ่ได้นำซ้ำ
น้ำ
นำผู้เดียวนำลบไปลบมาจนเมื่อย
บ่ผู้เดียว แต่มันสิแล่นไปทางใดแล้ว
จักไปทางใด
มันก็บ่ได้หกแถวนั้นคันภาพหน้ากันบางเทื่ออาจจะเห็นอยู่แล้วสองโต
มันก็บ่ได้บินบ่ได้หยัง
เราต่อ
เอาอย่างที่สามต่อ
เอ็มสามต่อ
ก็ยิงจำใส่ซ้ำก็มาดำๆดำมายื
นี่บ่อนนี่แล่นมา คุ้งกายเลยเป็นปึ้งไปเลือกลักข้างแห้งเลย
มันเห็นแล้วจัง
ข้างแห้ง
บ่แต่มันบินกายบ่เห็นเขาจักดีเลย
อืม
บริมาณช่ำ
นี่เพิ่นแล้วมา
โอ้
คันเราบ่ต้องเสาร์นี้คงให้หั่น100ส่วน100
ยา ไก่ป่าแล้วมันเข่าบ่
โอ้ยมันกำลังเริ่มเข้า
แต่ว่าคนมากินก็ไตงาให้กิน
ไก่ไหน
ไก่ผูไก่แม่
เห็นเรา
แม่แล้วมันบินลงหาข่อยย่างไปบางกอโจดเฉยมันอยู่พี่ลึกเรียไก่ให้มันออก มาออกได้ปึ้งบาเดียวโหลดบิน
มาสินานี่บ่นอนอีกไปนอนยามมันก็
ไปดูไว้ช่องโตยามกลับ ยามกลับ บ้านนี่ก็เหาะก็เหาะเลย ยามมันเนาะ
กระพันกระหอก
โอ้ยยามกลับมากับพันศูนย์สำนักกันพันศูนย์เนาะ
โอ้ย
พันศูนย์กับสองโตเขากับสองโตเลย หนูวายตัวใหญ่นะหนูวาย ทำพาเพิ่นตัวนี้เนาะ ห่าน ย่างอะไรทิมมันเลย
ทีมนี้มันช่วยลาย สี่อาชีพลังครับสี่อาชีพลังก็บ่ได้
ไป เห็ดกินได้มาได้เผาก็หอกต้มเนาะ
ต้
ตัวแรกก็เมื่อตัว
มชดน้ำ
โอ้
อยู่ยัง หัก ผ่านเตือนมามันก็มิดมันหยาน ไก่ตัวนั้นก็ได้
มันหุดจาก
มันได้ยินเธอมันได้มันคันในเธอนั้นนึงอยู่เธอแลนเด้มันเห็ดเลย
แล่นจุดคุ้งเลยแล่นไปก็นั่งเขาเรียกครับ
มันเห็ดไอ้เธอแลนเด้ เออ
ตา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 มา
เออ ไก่ตัวนั้นก็คันตั้งแต่เช้าอันไก่อะไรก็บ่ได้มีนี่อันมองเก่าคันลีล้อไก่ตัวนั้นเจ้าของเอาอยู่ พวกนี้ออกด้านหมดแล้วอ่ะชามคนนี่ชงชัยไปแหย่กันอยู่ด้าน
โอ้ยก็ย่างไปแล้วก็ไปกิน
เออ
ข้าวก็ไปเจออันตั้งแต่ผ่านกลุ่มใดมาทำกาเขาก็ลีกหุ่นทำไป
ทำเบิ่งคักแล้วฮะ อย่างเด้อ เพื่อนมันได้ผ่านกลุ่มมาว่า
ไปหมู่ปุ่นดมแกะมันตายเลยเฮาคนเดียว
มาเบิ่งเฮาว่าคือว่าโอ้ยก็นายผ่านอยู่ เขายองมึงแล้วมึงบ่แกะก็ได้แบบนี้
บ่เฮาอยู่พิษจังหวะซื่อเขาบ่ฮู้แล้วว่ามันสิมาทางนั้น
เอาเบิ่งคัก
บ่ถ้ามันแดดอันนี้เราบ่ลบมาคักเนาะ
โอ้ยเขามันจะเมื่อชับมันเนี่ยเลยเขา จะเมื่อก่อนเขาย่างเอ้า
ลบยังปกติ
ต้มกระหอกเนาะ ได้ใช่ มันขึ้นในกระปีกมันต้มเอาอีกมันเลย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ผ่านศูนย์
ว่ามันได้กินเสร็จปากมันก็ยังมานแหละของเฮา
เกือบบ่ได้กิน
มาเพียปลาอยู่เซ่ นะ
แกงมันบ่ได้แกงทหาร บ่จุดเก่าเข้าไป
บอกเขายังบ่ตะพัน
มาพอ
เออมาขอเออบ่สิพาไป
วืดน้อง
เอ้า
เท่านั้นเองคันเมาหัวมืออีกสิพาเขาไปเท่านั้น
พอตะตัน
อ๋อจะมันแสบขนาด
ยังบ่ทันกินแซ่บเลย
เฮ็ดแบบนี้คือสิแสบขนาดว่า
ว่าบุมันน้ำ
มันแสบอยู่แล้วได้คะแนนนี้ได้
อัด
ปีนเลยไปพาชุดทุกคนจะปีน
กับ
น้อย
มันแหงก็ไป
ตัวก่อน มาเป็นชาเขียวดีกว่าคักก่อน โอ้ย
ตัวนั้นก็ปิ้ง ขันชมว่าปิ้งชนน้ำ
แต่อาจจะมันสิเป็นไปเนาะ
โตบ่
ต้มกระหอกปีนุ่งไว้บ่
ปิ้งชนน้ำไม่ช่วย
ถ้านำประเดช
ปิ้งท่าขี่ที่ หนูวายตะกี้ปู หนูวายไปทีมได้ขี่มันตะกี้ปิ้ง ท่าขี่ตะกี้โอ้เดี๋ยวนี้บ่ฮาดกินแล้วเดี๋ยวนี้ยานเดี๋ยว
อย่าไหนเลย
ยานเลยค่ะมาปิ้งท่าขี่เลย ดันตาย
โอ้
มันเป็นแต่เขาปลูกมัน
เออ
มันเป็นตะกี้มันบ่เป็น
ตะกี้ชำบายกินเนาะ โง่ขี่มันนี่ได้ลายใช้กับตะกี้เนาะไปปีกนะ
หากบ่เบื่อซึ่งบ่ค่อยได้พูดแล้วใช่30อันเทิงกับบักหนิบ่เบื่อ
เอาค้างไปแล้ว
บ่น่าพื้ได้เบื่อจังสิว่าจังได
และเลย
คนบ่เว้าคนจักไปทางไหนไก่ผูทางไหนไปทางไหนสักยุ่งโค้งเค้งเฮิงมาเฮิง
ไก่แม่ว่าจะยิงไก่ผู้ยิง
อันยิงเขาช่องโตผู้
อย่าไปเบิ่งแล้วนะคนน่ะฮะ ช่องโตฉันได้เออฉันได้มันช่องแต่ผูหนึ่งแม่หนึ่ง
ยิงฮะ ตัวภาคหล่อเองรักเจ้าเรียกเก้ากระดาษเลย
จะได้เนาะ
พี่จักเดี๋ยวยิงบ่ตายแล้วก็ยังบ่งัดเทื่อที่สองก็ยังบ่ยัดลูกใหญ่
บอกก็สิยันลุงหน่อยว่าสิต้อนุกว่าช่วยเลยมันลงหอดห้องน้ำผาด
ชิต้าดู
เอกก็ได้เอก
เอาอีกแล้ว
เอกก็ได้เอกก็ได้กระตากกระตากกระหอกกระโปดโปดเบิ้งว่าจอเขาโจเอาเดียวเปิดเอาบ่ได้พอ 10 นาที
คอยได้ยินจากปืนเจ้าป่า
ตับอิดแห้ง
อยู่พี่เขาก็ยังได้ยินโหว่าลูกแม็กออกแล้วอ่ะเต้งว่า
แลน
ลูกแม็ก
แลนซึ่งแลนซึ่งบาดเมื่อยแลนย่างเอาหักตัวนี้มันบ่เล่งเด้หมอกอยมันบ่เล่งถ้าแบบเล่งไว้ๆโหมันแล่นกายเลยมันไปพัง
โนเล็งแล้ว
ต้มกระหอกเนี่ย โอ้โธ่ ปีนหอก ต้มกระหอกมันปีนกระหอก
แถวนี้คือสิมักย่ามมักย่างคือสิหลายขนาด
บนนั้นคือเขาบ่ให้ไปนะ ไปก็บ่ให้เนาะ
ใช้กันติดนะ
ได้ไอ
สุกแล้ว ครับน่ะมันประหัดเลย
คือชีอิ่มก็ได้ได้ยาอะไรกันเนาะ จะฆ่าก็ได้เนาะ ยังไงตัวเองเลย กูเอาใช่ไหมว่าได้เลยอย่างเงี้ยจะทิมเลย
โอ้ฮอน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  ฮอนฮอนไร
กินแต่กระหอกปากสีแหลมเลย
คันบ่ฮอดอัน ลานช่อง ขึ้นมาลานช่องชื่อเพจจกแล้วก็ลานเดียวแล้วเฮ็ดแล้ว ไปเพจอยู่ลานช่องมาจังได มาชันนี้มึง ว่าช่องหลานลานช่องละ
ล้านหนึ่งปิด
ลานหนึ่งปิดไปบ่บ่คน
มืดหลันเสือไฟหลันซอง
เว้ยลานช่อง จะที่ย่องก็ไหวว่ะ มีลานช่องกูจงได้โย่ มันเมื่อยไปแล้วบ่เป็นหยัง
เป็นผักทีนี้จะได้ผักอันเผาตัวนะ เคยกินที่นี่อาเซบด
เคย
ไปยังมาจากห้องนะ
ใบหน้า
เป็นอาหารนะ ผ่านทนบ่เคยกินเนาะ
ใบชาวหน่อยตกเตียงแล้ว
นี่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ้าตัว นี่ ตัวต้มกระหอกตัวนี้เปียงนูไว้ตัวนี้ เอา
เฮ้ยเป็นอะไรเนาะตกเตียง
คักได้
ตกเตียงดีบ่
ลองมั้ง
เป็นได้นอนบ่คัก นอน
ยังบ่ดี
เนาะ
โอ้ ตัวนี้นะ
ชุดยอดแล้วผักอะไร ใบมัน
กินแล้วครับแต่ว่า
กลับเลย
กลับบ้าน มันกับนัว กับนัวพันชุน
เพิ่น11หลังขอ11หลังต่อกันเลยนู่นตาเดียวเลยนู่นแล้ว
ทำนี่ทำนี่เนาะ ไหนคือกันอีกหมาสอง ตัวกันเลย
ใส่กับแข่งพันชุนบ่ อยู่จังฟ่องเนาะ
พัน
อยู่มัดเลย
พันเติงกับเก้าอะไร
โอ้ เด้อตอนหน่อยพอบ้าง เขาจบมาแล้วเขาเลย
อ๋อได้ถึง
อ๋อตะวันมันบดเราเป็นไรแล้วแต่มันตอนหน่อยผล ตอนไหนคนนี้
มันจะขึ้นนอน
นี่มันตีเนาะกะเดียว อยากแข่งกับเฮา สุดท้ายซูชิเห็นบ่ คันเฮาหันมาเป็นผ่านหนูจะพ่ออยู่แล้ว ของเพิ่นนั่น มันเอามาเพาะไปกินจักเท่าได้หลังได้ 18 หลังเนาะ
ลังเดียวนะ
หลังเดียวบ่ว่า 18 ว่า ก็สมควรแหละคันว่าหนูเอาหมักเพาะไปกินกับบ่ลันนะฉะนั้นถือว่า ก็หนูถือก็สมควรอยู่ กับบ่ลันหมักเพาะบ่เห็น
มันหลับ
พันประหลังพันประหลาดไม่แห้งเอากลับไปถึงนั้นยังโบราณแกกลับไปจะไกลๆยังโบราณ
ครึ่งหนึงเลยเราใส่
เราบ่ได้ยอมเสียเปรียบเลย ครับละ บ่มีหนูนะแถวๆนี้แล้วบัดเขาลงไปนำหลังกัน ไข่มองคือกัน
บ่มีปลา
บ่มีป่าหรอก
สูตรไปสูตรมันเลย
บ่แก้วลงไปนำหลังมาเอาคุยเต็มหมดหนึ่งเอาเพิ่นป้าสีหาโตเอาขึ้นมา
นึกเขาด้วยเหรอ
อืมอืม
อย่าลืมค่ะครับดมแก้มกันเด้อ
อืม พานเป็นบท พานเป็นบทน้องแก้มพานเติงกาจิกาเป็น
ชาเมืองมันอาบนั่งไกลกันยังหัวแห้งนะต้องไปดมแก้ม
ไม่ทันการให้ เบิ้นชายป่าหากินร่มแก้มพานเติงหอมแก้มพานเติง
มันจังมาน
มันจะมา ไหน
มันไปบ่ได้ดอก ดมแก้มผู้ชายดมแก้มเนาะมันบ่เป็นตาเนาะ
คือต่อ มันจงมานากิน
ผู้สาวงามมากใครอยู่
พร้อมคันที่เราตบเนี่ยเนาะน้ำหมดก่อน
โอ้ หามโพดเลย
อืมอืม อืม
สาวน้อยตกเตียง
อืม
พันศูนย์ขึ้นมา ล้นแล้วบ่ล่ะคนไผแล้ว
อืม
รถแล้ว เอาทุกรูปแบบ ตัวล้นกับตัวบล้นกับแม่จำแรกแห่งเขากัน
อืม
ยุบ ยุบแรก
เอาเลยชนแกเด้อ โอ้ยเอาทำไมเด้อพาดพาดพาด ไป อ่อนได้ไหม อืม อ๋อ ชน เออ โอ้ย หมด มาไพ่ก่อนมาไพ่ก่อน ไม่ดงเลยบ่ได้ไหน โอ้ย โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย ผ่านไปเนาะศูนย์ เอาพี่น้องกลับก่อนมื้อหน้าจังว่าจังมาใหม่พอจะได้กินเนาะ ผ่านพอจะได้กิน ครับก่อนถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้มื้อหน้าเฮามาใหม่